สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ Patty จะมาเล่านิทานอีสป เรื่อง ราชสีห์ไก่และลาโง่ ไก่และลาเป็นเพื่อนรักกันมานาน วันหนึ่งขณะที่สัตว์ทั้งสอง กำลังหากินอยู่ด้วยกันอย่างเพลิดเพลิน ราชสีห์ตัวหนึ่งก็แอบย่อง เข้ามาหวัง จะตะปบปลากิน ไก่เห็นดังนั้นจึงโก่งคอร้องเสียงหลง เจ้าลาก็ตะเบงเสียงร้องตามขึ้นบ้าง ประสานกันเป็นเสียงดังเอตโล ทำให้ราชสีห์ตกใจวิ่งเผ่นหนีไป ลาคิดว่าราชสีห์กลัวตน ก็นึกคะนองวิ่งร้องไล่ตามหลังไปไม่หยุด ราชสีห์จึงคิดอุบายหลอกให้ลาวิ่งตามไปเรื่อยๆ จนถึงกลางป่าลึก จากนั้นราชสีห์ก็หันมาขย้ำลากินเป็นอาหารอย่างง่ายดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนโอ้อวดหลงตน ย่อมติดกับดักของศัตรูโดยง่ายดาย